เรียนไม่ได้เรียนโรงเรียนสอบข้อสอบกลางจากในกรุงเทพวันที่ 8 แล้วเด็กสอบไม่ได้ลูกหลานของท่านท่านต้องรับผิดชอบเองนะคะท่านเวลาท่านมาทำไม่ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะต่างคนต่างแยกกันไปที่เหลือคือเด็กไม่ได้เรียนหนังสือแล้วข้อสอบกลางมาจากกรุงเทพแป๊บเดียวเดี๋ยวให้เลย
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดพอแล้วพอ โรงเรียนพาณิชย์เรียนไปเลยให้เรียนไปเลยให้เรียนแต่ส่วนเอาไปเลยไม่ต้องปิดเอาไปเลย พ่อแม่ พ่อแม่ พ่อแม่ที่รักชาติอย่าส่งหัวมาเรียนโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ไม่รักชาติ โรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ไม่รักชาติถ้าใครรักชาติอย่าส่งหลมาเรียนโรงเรียนนี้ เที่ยวเวลา อยู่แต่เส้นนะ โรงเรียนนี้ไม่รักชาติใครรักชาติไม่ต้องส่งหลมาเรียนโรงเรียนนี้ ได้ไปเลยได้ไปเลยยืนได้มาได้เลย เขาลือว่าเธอแดงน่าจะแดงจริงๆ เรียนไปเลยเรียนไปเลยซ่อนไปเลย เรียนเลยนะ
แม่อย่าเพิ่งเดินไป ให้มันไปก่อน